นี่อันนี้ปลาแห้งใส่กับแตงโมนะครับ อร่อย ซัมเมอร์แล้ว นี่ครับผมรอบช่อง Rof Love Love ครับอันนี้ผมอยู่ที่สเวนเซ่น อันนี้ผมสั่งมา3อย่างครับไอศครีมมะม่วงอกล่องทอง แล้วก็บิงซูพริกกระเกลือครับมีพริกกระเกลือด้วยแปลกมากๆเลยนะครับ แล้วก็แตงโมซันเดย์ครับเดี๋ยวเรามาชิมทีละอย่างกันเลย เมนูนี้นะครับเป็นการผสมผสานระหว่างไอศครีมกับอาหารไทยโบราณนะคะชื่อว่าแตงโมปลาแห้งซันเดย์นะครับแล้วก็มาชิมกันเลย นี่อันนี้ปลาแห้งใส่กับแตงโมนะครับ นี่ไอศครีมปลาแห้งแตงโมครับ อร่อยมากๆมัน ลงตัวมากๆเลย เมนูนี้ผมคิดว่ายายผมน่าจะชอบนะครับเพื่อนๆสามารถพาคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายมาทานได้นะครับ เมนูต่อไปครับบิงซูพริกเกลือผมว่าเมนูนี้มันแปลกใหม่มากๆมันว้าวมากๆเลยนะครับ มันหกอ่ะ มันหก ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไป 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 ใส่ลงไปเลย เราจะมาชิมกันเลยนะครับ อร่อย อร่อยมากๆแล้วมันเปรี้ยวมากๆแล้วมันก็ลงตัวสุดยอด สุดยอดมากๆเปรี้ยวๆหวานๆอร่อยมากครับ
อันนี้
นี่เนื้อมะม่วงกับไอศครีมครับลุยต่อ เลย อร่อยมากๆ เมนูบิงซูพริกเกลือนะครับรอบแนะนำเลยนะครับ อร่อยมากๆนะครับทั้งแซ่บทั้งหวานนะครับลงตัวมากเลยเมนูนี้ Rof Love Love ครับ แนะนำให้เพื่อนๆมากินนะครับ อร่อยครับผม อันนี้นะครับก็จะมีมะม่วงเนื้อมะม่วงแล้วก็ ตะโก้ใช่ไหม แล้วก็ ข้าวเหนียวแล้วก็ น้ำกะทิแล้วก็มีมะพร้าวด้วยครับเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยครับ นี่ อร่อยมากๆครับ กินข้าวเหนียวดีกว่า เราลองมาใส่มะพร้าวกันดูนะครับ มันไหล มันไหล รสชาติมันหวานมากครับมันหวานมากครับ ก็ได้กลิ่นมะม่วงแบบเต็มๆเลยครับ แล้วก็สดชื่น มากๆครับเลิฟๆครับ อร่อย ที่ขาดไม่ได้นะครับ2เมนูนี้ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม Rof Love Love ด้วยนะครับบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ